จบแล้ว นี่1 อาทิตย์เต็มๆนะ6 วัน รวมวันนี้วันที่7นะนี่เต็มๆเสร็จแล้วอ๋อเหล็กไทยกินเงินยากจริง นี่นะ จบแล้วออกลองรถแล้วนะรถเดิมเป็นสิงห์ไฮเทคสมองเงินนะเปลี่ยนช่วงล่างเป็นเบรกแห้งหมดชุดท้ายใส่เป็นของวิกเตอร์เลย ของฮีโน่วิกเตอร์ เลยนะผมจัดหาให้หมดนะคันนี้เดี๋ยวพาดู นี่รอๆเลย ตัวนี้วางหัวเครื่องเกียร์เป็นซีรีส์700นะจากสมอเงินนะ จากฮีโน่สิงห์ไฮเทคสมอเงิน วางเป็นซีรีส์700ดูเลยใส่ให้หมดกระบุงข้างบนถังใช้36นี่ถังลม36นะ ชุดท้ายเป็นวิกเตอร์ใหม่ๆกิ๊บๆเลี่ยมๆนี่ดูเลย ชุดท้ายเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเป็นของวิกเตอร์เลยดำๆเลี่ยมๆถังลม360นะงานอันนี้ก็มีเปลี่ยนช่วงล่างเป็นเบรกแห้งนะข้างหลังแล้วก็ถังกระซี เดินระบบลมใหม่ทั้งคัน จบสวยแบบนี้เลย คันนี้วันนี้วันที่7นะประมาณครึ่งวันเนี่ยผมเสร็จแล้วคันนี้นะทำหลายอย่างเพราะว่า มาเสียเวลาตอนเปลี่ยนชุดท้ายนี่ผมถอดออกมา4 รอบอ่ะไม่ถูกใจเจ้าของเจ้าของก็ไม่เอา ของปายแอดนะปายแอดบอกไม่ถูกใจไม่สวยซื้อเปลี่ยน นี่ไปแล้ว สวยๆแบบนี้ บอยจัดให้ได้หมดนะตามใจ เจ้าของอยู่แล้ว อยากได้แบบไหน เงินมีแค่ไหน จัดมาเดี๋ยวบอยจัดให้เบรกหัวที่หัวต่ำ เบรกหัวที่หัวต่ำไปเลย เรียบร้อยเสร็จ เจอกันอีกทีที่บางละมุงนะ บางละมุงชลบุรีเหมือนกันเดี๋ยวคันนั้นจะสุดหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอชมเองอยู่ที่ งบเจ้าของด้วยชอบแบบไหนแบบไหนยังไงเดี๋ยวบอยจัดให้ ไปแล้ว โอ้โห โน่น เรียบร้อย ถังลมก็36จบสวยแน่นอนทางบอยจัดการให้นะ ก็เดี๋ยวเจอกันทีที่บางละมุงแล้วกันชลบุรีเหมือนกัน นะที่บางละมุงเสร็จแล้วก็จะขึ้นอีสานยาวๆเลยนะครับ นี่ ป๋านี่ป๋านี่เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เจ้าของรถก่อนเป็นไงครับถูกใจไหม
โอ้ถูกใจมาก
ฮะ ถูกใจมากเลยนะ
เดี๋ยวกลับมาทำอีก3 คัน
โอ้โหนี่เห็นไหมถูกใจถูกใจ ถูกใจไม่มีแพงแน่นอนนะ ถ้าอันไหนแพงคือว่าไม่คู่ควรกับเราอันไหนแพงไม่คู่ควรกับเราแต่ถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงนี่ต้องจำคำนี้ไว้ อีก3 คันเดี๋ยวแกจะทำนะรอชมได้เลย นี่นะครับถูกใจยิ้มทั้งวันเลยวันนี้รถขับได้เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็ เดี๋ยวรอ อีก3 คันของแกเดี๋ยวรอดูว่าเดี๋ยวที่นี่ผมจัดของให้ครบหมดเลยสวยแน่นอนนะสวยแน่นอน ครับผม ก็นี่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมดูเก็บเครื่องมือเคลียร์ของแล้วไม่มีอะไรแล้วแล้วก็เดี๋ยวเจอกันได้ที่บางละมุงบางละมุงก็ที่ชลบุรีเหมือนกันนะ น่าจะไม่ไกลจากนี่เท่าไหร่น่าจะประมาณ30กว่าโลได้น่าจะได้ประมาณนั้นนะก็เดี๋ยวเจอกันที่บางละมุงแล้วกันนะครับ รอชมคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม